สวนของเราพ่อผู้ใหญ่เรานะคะ นี่ไดย่าที่นี่มีครบหมดเลยนี่นี่นี่ปลูกใส่สวนปาล์มเรานะคะ มีส้มโอมีฝรั่งใช่ไหมคะพ่อ โอ้มะละกอมีแม่ไก่อารมณ์ดีด้วย โอ้โหนะคะ ไปเก็บไข่ไก่อารมณ์ดีกันเลยค่ะวันนี้นะคะ ไข่ไก่อารมณ์ดีที่กินยอดมะเขือพวงดูนะคะ <laughs> นี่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 กินใบมะเขือพวงเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยไก่เขากินใบมะเขือพวงแบบนี้นะคะ นี่ มีไข่ไก่ด้วยเหรอคะผู้ช่วยคะ
ด้วยค่ะ
ว้าว <laughs> ไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ นี่
เฮ้ย
นี่คุณไก่เราจะกินยอดมะเขือพวงเห็นไหมคะ
มันจะบอกว่า
นี่ ตัวนี้ออกแล้ว ผู้ช่วยตัวนี้มันออกแล้ว นี่ กินมะเขือพวง
มันขุ่นก้น
<laughs> กินใบมะเขือพวงเราเห็นไหมคะ เนี่ย แล้วเราก็จะไปดูมีไข่ไก่กันค่ะ อ้าวนะคะ ไข่ไก่อารมณ์ดี ออกดีมากค่ะ
มันจะไม่ได้มดเข้าเหรอ
<laughs> แม่ปกติเข้าตรงไหน
ข้าม
อ๋อ นี่แม่ผู้ใหญ่เรานะคะ <laughs> แม่ผู้ใหญ่เรา โอ้ขาข้ามเลยเหรอคะผู้ช่วยคะ
ข้ามเลย
เอาท่านข้ามได้เราก็ข้ามได้
ไม่ได้ไม่ได้ฝรั่งสักลูกเลยได้ลอง
<laughs> นี่ค่ะ เรามาดูไข่ไก่อารมณ์ดี
ไม่เสียได้เนี่ย
นะคะ อืม
เข้าไปเข้าไป
มีไข่ไหมคะวันนี้
มีค่ะมีอยู่
ว้าว เขาก็ตามเรามา เขานึกว่าเรามาให้อาหารนะเนี่ย ผู้ช่วย
ประมาณสามสิบกว่า
อุ้ยผู้ช่วยนู่นในรัง ว้าว <laughs> ว้าย อะไรไข่โอ้ยแม่ไก่ไข่ดีมาก
เยอะเลย
อือหือ เท่าไหร่คะเนี่ย
สาม
อุ้ยแม่ดู
รังนี้มีสิบค่ะ
อืมสุดยอดมากเลย
มันจะ เหยียบมันแอวรอด
<laughs> ผู้ช่วยคะเก็บไปไหน
เก็บ
<laughs> เก็บเข้าบ้านดีกว่าไหม
เก็บเข้าบ้านจ้า
ดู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  นี่เป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะพ่อเลี้ยงไม่กักขังเลยค่ะ ให้ให้กินอยู่ในสวนมะเขือพวงแล้วก็แล้วก็สวนปาล์มเรานะคะโอ้ ดูนะคะ แล้วหนูหนูมากินไข่เจียวบ้านนี้บ่อย <laughs> ไข่แดงเยอะมาก ไข่ขาวนิดเดียว นะคะไข่ขาวนิดเดียว โอ้โหค่ะ ดูดูนะคะ สมบูรณ์แบบมากนะคะโอ้
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องซื้อเลย
ใช่ไหมคะนี่
จ้า
แล้วแล้วแล้วแค่กี่ตัวคะแม่เนี่ย กี่ตัว
สิบสามสามตัว
โอ้สิบสามตัว แต่ไข่หนูเห็นสามหม้อเลย โอ้โห
แผงหนึ่งเลยเนี่ย
ว้าว <laughs> โอ้โหนะคะ วันนี้เยี่ยมสวนมะเขือพวงได้ไข่ไก่เลยเนี่ยนะคะ
อะไรเหรอ
อือหือ <laughs> นะคะ พี่น้องเนี่ยยอดเยี่ยมมาก อ่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยที่นี่สมบูรณ์ค่ะ ผักสวนครัวปลอดสารอาหารปลอดภัย ไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ แล้วที่สำคัญมีพืชนะคะ ที่มีรายได้ต่อเดือนนะคะ เดือนละสองครั้งนะคะ นั่นคือมะเขือพวงนะคะ ปลูกแซมสวนปาล์มดูนะคะ พี่น้อง อื้อหือปกติถ้าไม่เจอนะคะ ปลูกพืชมะเขือพวงสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยก็จะเป็นแปลงสวนปาล์มที่เป็นร่องเปล่านะคะหญ้าขึ้นทุกปี ปีนี้นะคะมาปรับนะคะในการปลูกมะเขือพวงเข้าสู่ร่อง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 สวนปาล์มนะคะ และนี่ก็คือสร้างงานสร้างอาชีพของพี่น้องเรานะคะ ในนามของเกษตรฟู้ดนะคะ วันนี้เราพัฒนาระบบนะคะ เข้ามาสู่การขยายสร้างงานสร้างอาชีพพัฒนานะคะ ดีอยู่แล้วดีขึ้นอีกนะคะ อะไรที่เป็นจุดอ่อนแก้ไข อะไรที่เป็นจุดแข็งรักษาไว้และพัฒนาให้กับพี่น้องทั่วไทยนะคะ แต่เราไม่ใช่ไปทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะคะ ระวังการแอบอ้างนะคะ วันนี้เกษตรฟู้ดนะคะ มาเยี่ยมสวนผู้ใหญ่ปูนของเราค่ะตำบลสักคูนะคะ นี่คือแปลงต้นแบบตำบลหนองหัวคูนะคะ หมู่บ้านสักคูนะคะสักคูน้อยนะคะ นี่คือแปลงต้นแบบของการใช้ชีวิตตามรอยพ่อหลวงนะคะ ปลูกพืชหลายอย่างในในไร่นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ อาหารนี่ครบทุกแบบนะคะอ่านี่คือพอเพียงจริงๆนะคะ
ทับทิมก็กินได้ยัง
แล้วก็ ใช่ไหมคะ
ทับทิมอยู่ข้างหลังนะกินได้ยัง
ทับทิมก็มีด้านหลังใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ไม้ผลปาล์มนะคะ ไก่นะคะมะเขือพวง ผักสวนครัว ครบสมบูรณ์แบบต้นแบบที่นี่มาเยี่ยมชมได้นะคะ มาเยี่ยมชมได้ติดต่อที่ใต้โพสต์นะคะ
อยากดูว่า
ใครอยากเยี่ยม
อยากดูว่าสมบูรณ์จริงไหมคะนี่
ใช่ไหมคะ ของผู้ช่วยมะเขือพวงงามไหมคะ
สวยค่ะ
โว้แล้วลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลย <laughs> นี่นี่นี่ขอแนะนำนะคะ สวนผู้ช่วยผ่องนะที่ประธานลงไปรอบที่แล้วนี่แหละค่ะ เจ้าของสวนมะเขือพวงแปดแขนงค่ะ <laughs> นะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาเยี่ยมสวนไหนสัญจรไปนะคะ ค่ะวันนี้มาเยี่ยมแปลงจริงของพ่อนกนะคะ กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านปุ่นเรานะคะ ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงเราเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มามีผู้ช่วยผ่องด้วยนะคะสองหมู่บ้านเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ที่สำคัญนะคะ เห็นไหมคะข้างหลังปลูกสวนปาล์มค่ะ ปลูกมะเขือพวงใส่สวนปาล์มนะคะ แล้วก็วันนี้มาเยี่ยมพ่อนก อู้แม่ปุ่นขาชื่นชมยกแปลงสวยงามมากเลย นะคะพ่อนกขาขออนุญาตแนะนำนะคะ การการยกแปลงทำยังนี่นี่พ่อนกยกล่องขึ้นประมาณกี่เซนก็ได้คะเนี่ยล่องล่องการปลูก
คือคือยกล่องก็ไม่ยากคือไอ้ ไอ้ผานยกล่องปลูกมันเราน่ะเราเราอย่าให้มันไปเข้าลึก
อ๋อ จ้ะ
คือเราแปลงนี้แต่ก่อนนะผมปลูกมัน
จ้ะ
ปลูกมันสำปะหลังเพราะนี้ผมขุดมันออกแล้ว
ค่ะค่ะ จ้ะ
เราก็ไถเตรียมดินตากแดดไว้แค่วันเดียว
อา ค่ะ ค่ะ
วันสองมาผมก็เอาผานยกล่องนั่นแหละมายก แต่เราไม่ได้ยกลึกๆ
อ๋อ
แบบว่าเราปลูกมันนะ
ค่ะ ค่ะ
เรายกครึ่งหนึ่งของปลูกมันเรา
เออ
มันจะได้เป็นแถวเป็นแนวแบบ
อืม ประมาณ ยี่สิบ เซนนะพ่อนะพ่อนกนะ
ครับครับอยู่อยู่ประมาณนี้
แบบครั้งแรกเลยไหมคะที่ปลูกเยอะๆแบบเนี้ย
ครับ
เยอะๆเลยครั้งแรกเนาะ
คือ มีเจ้าเจ้าแรกเจ้าเดียวที่ปลูกแต่ปาล์มป่าปาล์มทุกคนก็จะทำตรงลานกว้างๆใช่ไหมไอ้นี่มีเจ้าเดียวที่ปลูกแต่ป่าปาล์ม
ปลูกแซมกับปาล์ม
แล้วถ้าคนไหนปลูกยางยางเล็กยางในปีหนึ่งหรือสองปีนี่ก็ยิ่งดีครับ
อา ค่ะ
กว่าเราจะได้ผลผลิตจากยางเราก็ต้องเอาผลผลิตตรงนี้ เพราะว่าไอ้นี่มันอายุแค่
ค่ะ
สี่เดือน
นะคะ
ก็ได้ผลผลิตแล้ว
อืม
กว่ายางเราจะได้กี่แล้วเราปลูกปีหนึ่งเราได้ห้าปี
ค่ะ
มันก็ดีเราเกิดจะได้ตรงนี้มาบำรุงยางเรามาบำรุงปาล์มเรา
อา จ้ะ
ใส่ซื้อปุ๋ยมาใส่ซื้อยามาฉีดบำรุงของเรานี่
ก็ได้หลายพืช
ไอ้นี่มันเป็นผลประโยชน์ก่อนเราจะได้รับผลตรงนี้
จ้ะ
คือคือคือมันเหมาะสำหรับไอ้ไอ้ เกษตรผสมผสานเกษตรไอ้ไอ้ไอ้นั่นเรา
ค่ะ
เรา พวกผมนี่เนาะเป็นชาวไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันสำปะหลังเนี่ยยังยังต่ำคือแปดเดือนถึงจะได้เก็บ
อา ค่ะ
ลูกหลานเรานะบางทีขอเงินไปโรงเรียนมันขอทุกวัน
ค่ะ
แล้ว ขอเงินไปเรียนต่อมันก็ขอทุกวัน
ค่ะ
ไอ้เราผลผลิตเราปลูกอ้อยนะปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ปลูกมันก็แปดเดือนครั้งหนึ่งแล้วมันจะไปมันมันไม่สมดุลกัน
จ้ะ ค่ะ รายได้ไม่เข้าตลอด
อยากให้มาทำเกษตรที่ได้ผลเร็วๆเนี่ยเดือนหนึ่งได้ตัดสองครั้งเนี่ยผมว่ามันจะมันจะจูนเกียร์ของครอบครัวเราได้มันจะดีไปอีกอย่าง
สำหรับเทปต่อไปเจอกันที่ไหนติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณพ่อนกขอบคุณผู้ช่วย
ครับสวัสดีครับ